<laughs> เอาวันนี้ทำไมใส่สีเนี่ยครับวันครอบครัวเหรอครับผม วันครอบครัวหมายถึงนุคดลสีเหลืองไปสีเขียวอย่างนี้เหรอ แล้วจ้างเจ็บเปื้อมาเพื่ออะไร ในเมื่อเจ็บเปื้อใส่สีดำคุณใส่สีเขียว ขอร้องวันไหนจะใส่ธีมอะไรบอกเจ็บเปื้อก่อน นะคะเดี๋ยวมันขัดประเพณีของเขา เข้าใจไหม วันครอบครัวแห่งชาติเหรอครับ ครับ วันนี้รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองเพราะผมไม่เคยแต่งแบบนี้เลยตั้งแต่เกิดมา ธรรมดาก็ใส่บ็อกเซอร์ขึ้นเวทีไม่งั้นก็ป๋าตูดนะครับ สวัสดีด้านบนด้วยครับไม่มีที่นั่งเหรอครับยืนหาพระ ของครับ อยากด่าแต่ไม่กล้าด่ามันชุดมันไม่ได้อะ ครับครับได้จับกันทุกคนครับได้จับกันทุกคนครับใจเย็นครับ โอ้เขียวอลามงามตานะครับวันนี้ ว่ามันกีฬาสีนะครับ โอเค เพลงต่อไปนะครับอยากให้ทุกคนตบมือตามจังหวะนะครับตบมือตามจังหวะนะครับเราจะสนุกไปด้วยกันวันนี้แกปเปอร์ไม่ขอตลกนะเพราะว่า รปภ.ว่าแกปเปอร์วันนี้หล่อมากนะครับ คนบ้าอะไรหล่อกับนุกธนดลอีกผมก็ไม่ได้จะจับจะพูดเดี๋ยวโอ้ย ผมก็กลัวดราม่านะแต่อยากจะพูดนะทุกคน มันก็เขิน มางั้นเขากันสิว่าจะควางรอก็เขากัดอายอยู่นะเขาก็อยากเล่าอยู่ อยากเล่าอยู่นะมา